ทำไมห้างแอร์เปิดขายได้ตลาดกลางแจ้งต้องปิดคะสองมาตรฐานไหม
เออถ้าพูดถึงเรื่องนี้มีคนวิจารณ์เยอะนะ
เออมีคนฝากมาหลายรอบแล้วนะ
คืออย่างนี้คืออย่างนี้คืออย่างนี้
ทำไมร้านในห้างร้านแอร์ร้านสะดวกซื้อขายได้ส่วนร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าจะตายอยู่แล้วขายไม่ได้
คือตอนนี้ในโซเชียลเขากำลังแชร์ภาพ
อืม
ชุดหนึ่ง เป็นภาพที่ถ่ายจากมุมไหนของกรุงเทพก็ไม่แน่ใจนะ
อืม
ก็คือ ไอ้ริมถนนน่ะมันเป็นเซเว่นน่าจะเป็นสาขาใหญ่ แล้วก็จะมีร้านขายอาหารขายก๋วยเตี๋ยว
อยู่รอบข้างๆรอบๆอืม
อยู่หน้าเซเว่นไง ถนนใหญ่เลยอยู่หน้าเซเว่นคือเซเว่นมันก็อยู่ริมฟุตบาทอยู่แล้วอยู่ริมถนนใหญ่
อืมแสดงว่าด้านร้านใหญ่นะถ้ามีร้านอาหารอยู่ตรงนั้นต้องร้านใหญ่
ร้านใหญ่แล้วก็ไอ้ตรงฟุตบาทมันมีร้านอาหารพอถึง3 ทุ่มเป้งเนี่ย
เรียบเป๊ะ
แม่ค้าจะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวแกงร้านยำร้านอะไรก็แล้วแต่หน้าเซเว่นต้องปิดเลย ต้องเลิกต้องเก็บของเลย
อืมขายซื้อกลับบ้านได้ เขาไม่ได้ห้ามห้ามนั่งกิน
เออ
ขายได้นี่ทำไมห้ามล่ะ
เอา แหม
งง
นี่ เป็นอะไรกับลุงตู่หรือเปล่าเนี่ย
ทำไมอ่ะเป็นนายกของอย่าว่านะนายกลุงตู่เป็นนายกของประเทศไทยนะ
เป็นอะไรเนี่ยเธอเนี่ยเป็นอะไรกับลุงตู่
ไม่ได้เป็นเราเป็นประชาชน
แหม
เป็นประชาชน
คือ อย่างนี้มันก็เป็นภาพที่ดูอเนจอนาถคือชาวบ้านเขาก็มีความรู้สึกนะชาวบ้านก็บอกว่าพอถึง3 ทุ่มห้ามนั่งกินพอห้ามนั่งกินเนี่ยก็แทบจะ
ก็เหมือนจะขายไม่ได้อยู่แล้วแหละไม่ให้นั่งอ่ะมันคนก็ไม่ซื้อแล้วล่ะอืม
ก็เหมือนจะขายไม่ได้อยู่แล้วล่ะ ก็อย่างเช่นร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าเซเว่น
อืม
อะไรพวกนี้นะพอถึงเวลาแล้วเนี่ยพอถึง3 ทุ่มปุ๊บต้องเก็บฉากเลยเพราะว่าอยู่ต่อก็อาจจะขายได้กระปอกกระแปกมันไม่คุ้ม
อืม
แต่หันไปทีอ้าวเซเว่นขายของได้ เข้าไปซื้อของกินในเซเว่นได้เซเว่นเดี๋ยวนี้มันเหมือนกับ ซุปเปอร์ย่อยๆมันเหมือนกับร้านอาหารย่อยๆอยู่แล้ว
เหมือนร้านอาหารตามสั่งทั่วไปอ่ะ
ก็จะเอาอะไรล่ะ ผัดซีอิ๊วเซเว่นมีขาย
โหอร่อยด้วยล่ะ
จะเอาราดหน้าเซเว่นก็มีขายจะเอากระเพาะปลา กระเพาะปลาน้ำแดง
สเต็กหมูคุโรบุตะก็
ก็มี
มีอาหารทุกชาติเลยเกาหลี
ข้าวผัดกะเพราไข่ดาวเซเว่นก็มี ไม่เดี๋ยวเขาเว็บให้กินเลยจบเขามานั่งตั้งคำถามที ก็คุณป้าแกก็อุทธรณ์บอก ทีป้าเนี่ยพอ 2 ทุ่มครึ่งป้าก็ต้องไม่ขายใครแล้วป้าก็ต้องเตรียมเก็บแล้วเดี๋ยว3 ทุ่มเข้ามาตรวจแล้วเจอแล้วเนี่ยยังขายอยู่ แล้วมีคนนั่งกินถ้าคืออย่างนี้พอ3
เดี๋ยวโดน
ทุ่มห้ามนั่งกินใช่ไหมนะ
ใช่แต่
สมมุติว่าถ้า 2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่ม 45อ่ะสมมุตินะ
คนยังนั่งกินอยู่ไม่เสร็จอ่ะ
คนเขาเพิ่งสั่งเพิ่งกำลังกินแล้วกินค้างอยู่พอ3 ทุ่มเป้งแล้วเจ้าที่มาตรวจ โดนงาบแน่เลย
ไม่คุ้มไง
โดนงาบแล้ว
กว่าจะได้กำไรไง
เก็บเลยดีกว่า
อืม
โดนงาบแน่ๆแต่ว่าเซเว่นขายได้เว้ยมันก็เกิดสะท้อนใจบางจังหวัดเขาก็สะท้อนบอกว่าตลาดอยู่กลางแจ้ง open air พี่สั่งปิด ห้างสรรพสินค้าซูเปอร์
ห้องแอร์เย็นสบายฉ่ำ
ห้องแอร์ ยังไงในการถ่ายเทอากาศของห้องแอร์มันก็สู้กลางแจ้งไม่ได้
แต่เปิดได้
ตลาด open air พี่สั่งปิด ตลาดติดแอร์อับจะตายอย่างห้าง อย่างซูเปอร์พี่ให้เปิด เซเว่นพี่ให้เปิด แปลว่าอะไร คนขายของในตลาด open air เจ้าของตลาด
ปิด
open air เขาก็อุทธรณ์บอกเฮ้ยไม่แฟร์
สองมาตรฐานปะ
สองมาตรฐานป่ะ
อืม
อุ้ยมันก็มีปัญหาตามมาเยอะ